สวัสดีครับมาเล่าสู่กันฟังต่อเนื่องเลยนะครับ คลิปนี้ครับผมอยากจะ นำเสนอคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับหนึ่งครับซึ่งเป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่แสดงให้เห็นถึงการแสวงหาความยุติธรรมของผู้พิพากษาในสังคมนะครับผู้พิพากษาก็พยายามที่จะหาความจริงและก็พยายามที่จะ รักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมในสังคมนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่คำพิพากษาศาลฎีกาฉบับนี้ครับ ฎีกาที่ 4594/2562 เรื่องนี้ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แม่ค้าในตลาดเนาะ แม่ค้าในตลาดเพิ่นก็ ต้องไปหา ทุนนะครับจากเจ้าหนี้รายวันเจ้าหนี้รายวันก็มาเก็บทุกมื้อครับมื้อละ200 200กู้เท่าใดก็บ่รู้แล้วนะครับก็ ใช้ไป2ปีให้เพิ่นทุกมื้อนะครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานเพิ่นเด้นะครับปรากฏว่าผ่านไป2ปีครับเพิ่นก็คิดว่าเป็นเรื่องแล้วไปแล้วนะครับเจ้าหนี้ครับ เอาหลักฐานการกู้ยืมไปฟ้องร้องคดีต่อศาลนะครับไปฟ้องร้องคดีต่อศาลบัดนี้แม่ค้าเพิ่นก็สู้คดีครับสู้คดีโดยการที่เอาอัน พยานบุคคลนะก็คือแม่ค้าพ่อค้าในตลาดเขามาเป็นพยานว่าเนี่ยอัน เจ้าหนี้รายนี้เพิ่นมาเก็บแต่ละเทื่อก็สิมีอัน หมวกกันน็อกมาเก็บมาจดเซ็นลายเซ็นไว้โอ้ยคันเพิ่น อัน คันข่อยบ่ได้จ่ายไป2ปีผ่านไปอันเจ้าหนี้คือมาจักเทื่อผ่านไป2ปีนะครับ ปรากฏว่ากับแม่ค้าในตลาดพ่อค้าในตลาดก็มาเป็นพยานหลักฐานมาเป็นพยานบุคคลให้แล้วก็มี หลักฐานในการถ่ายรูปนะครับปรากฏว่า มันมีหลักกฎหมายอยู่ว่าตามประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา653นะครับวรรค2เพิ่นว่าการนำสืบการ ใช้หนี้กรณีที่เป็นหนี้เงินกู้ครับมีหลักฐานเป็นหนังสือก็จะต้องมีเอกสาร หลักฐานในการชำระหรือว่าการแทงเพิกถอน เอกสารสัญญาคืนไป นะครับแล้วก็มีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา94นะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเอกสารในที่กฎหมายต้องการนะกฎหมายต้องการคือว่าถ้าเกิดว่ากฎหมายบอกว่าต้องมีพยานเอกสารมาแสดงนะครับจะนำพยานบุคคลมาสืบหักล้างบ่ได้ครับ บัดนี้ศาลชั้นต้นเพิ่นก็ต้องพิจารณาตามเอกสารที่ปรากฏว่าแม่ค้าเพิ่นบ่สามารถนำเอกสาร ที่กฎหมายต้องการมานำสืบได้ก็จำเป็นต้องพิพากษาให้ จำเลยซึ่งเป็นแม่ค้าคนนี้นะครับต้องใช้เงินซ้ำสองครับคือใช้หนี้ไปแล้วก็ยังต้องใช้เพราะว่าบ่มีหลักฐานไปแสดงต่อศาลนะครับ บัดนี้ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเพิ่นก็พิจารณาพิพากษาเพิ่นก็มองว่าอ๋อ กรณีนี้นะครับ เป็นการกฎหมาย เพิ่นไปนำกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคมาใช้ตาม พ.ร.บ.คุ้มครองผู้บริโภคมา พ.ศ. 2551 ครับ ก็มีกฎหมายมาตรา 1 มาตรา 10 เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้บริโภคนะครับ สามารถยกเว้นการนำสืบพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 94 ได้ คือหมายความว่าสามารถที่จะนำพยานบุคคลมาหักล้างพยานเอกสารได้ครับ โดยถือว่าแม่ค้าน่ะเป็นผู้บริโภค แม้ว่าแม่ค้าน่ะจะบ่ได้เป็นคนฟ้องก็ตาม เป็นคนถูกฟ้อง กฎหมายก็คุ้มครองตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย ศาลฎีกาก็เลยพิพากษายกฟ้อง คือพิพากษาว่าเชื่อว่ามีการใช้หนี้กันจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ ซึ่งศาลเพิ่นก็พยายามหาข้อเท็จจริง หาข้อกฎหมายนะครับ มาซ่อยเหลือประชาชนนะครับ ที่เดือดร้อนนะครับ ใช้หนี้เพิ่นไปแล้ว แต่ว่าบ่มีหลักฐานการใช้ ก็จำเป็นต้องใช้หนี้ซ้ำสอง เพราะหยังครับ เพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้จั่งซั้น แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าผู้พิพากษานะครับ ก็ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ความเป็นธรรมในสังคมนะครับ แต่ว่าสิ่งจำเป็นก็คือว่าเฮาจะต้องรู้นำนะครับ เฮาจะต้องรู้กฎหมายเพิ่นให้ฮู้ว่าจั่งใด คือจั่งว่าการกู้ยืมเงินนะครับ กว่า 2,000 บาทขึ้นไป ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อ แม่นบ่ครับ ผู้กู้เป็นสำคัญ การใช้เงินคือกันครับ เวลาเฮาไปใช้เงินให้ไผ เฮาต้องมีหลักฐานในการใช้เงิน แม่นบ่ครับ อันนี้เป็นเนื้อความในคำพิพากษาศาลฎีกาเนาะ อันนี้เว้าฎีกาให้เล่าสู่ฟังก่อน แล้วก่อนที่จะไปเว้าสู่ฟังกระบวนการในการฟ้องร้องคดี มาฟังทางซ้ายนะ อย่างที่ผมเคยเว้าสู่ฟัง คดีแพ่งครับ เป็นเรื่องคดีระหว่างสิทธิและหน้าที่ของแต่ละคนเนาะ คืออย่างว่าแม่ค้าไปกู้เงินเจ้าหนี้นะครับ ก็เป็นบุคคลละสิทธิ์นะ มีสิทธิหน้าที่ คือเจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเอาเงินจากลูกหนี้คือแม่ค้า แม่ค้ามีหน้าที่ต้องใช้เงิน ถ้าแม่ค้าบ่ใช้เงินให้เจ้าหนี้ เจ้าหนี้บ่สามารถที่จะไปยึดทรัพย์โดยลำพัง บ่สามารถที่เอาทรัพย์สินของแม่ค้าไป ถ้าเกิดเอาไปก็เป็นความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ค้าก็ต้องมาฟ้องร้องคดีนะ มาฟ้องร้องคดี บ่ใช้หนี้ถือว่าเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ในทางศาล โต้แย้งสิทธิ์หรือว่าการขอใช้สิทธิ์ในตัวนี้ก็หมายความว่า เช่น มีสิทธิ์ตามกฎหมาย เช่น การครอบครองปรปักษ์อยู่ที่คนอื่น อยู่ในที่ดินของคนอื่นครบ 10 ปี โดยการครอบครองโดยสงบ มีเจตนาเป็นเจ้าของครบ 10 ปี ก็ได้สิทธิ์ตามกฎหมาย ก็ต้องไปขอต่อศาลเนาะ อันนี้สิเว้าเฉพาะกรณีการโต้แย้งสิทธิ์ เอาตัวอย่างเมื่อกี้ครับ ฎีกาเมื่อกี้เนาะ บัดพออันแม่ค้าเพิ่นใช้เงินไปอยู่ แต่ว่าอันนี้ <laughs> หาลางเทื่อเจ้าหนี้ก็อยากได้เนาะ อยากได้แล้วอยากได้อีก ก็ไปฟ้องร้องต่อศาลว่า อันลูกหนี้ยังบ่ได้ใช้หนี้ให้ข้อย <laughs> ก็เป็นการโต้แย้งสิทธิ์ข้อย ก็ไปยื่นฟ้องต่อศาล ไปยื่นฟ้องคนที่เป็นลูกหนี้เฮานะครับ ไปยื่นฟ้อง สถานะการเป็นโจทก์เกิดขึ้นทันที โจทก์และจำเลยจะเกิดขึ้นทันทีที่มีการยื่นฟ้องต่อศาล บ่จำเป็นต้องให้ศาลมีคำสั่งรับฟ้องนะครับ เมื่อฟ้องปุ๊บ สถานะโจทก์จำเลยเกิดขึ้นทันที ส่วนศาลจะพิพากษายกฟ้องทันทีได้ หรือว่าจะมีการนัดพิจารณาก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผลแห่งการยื่นฟ้องครับ เจ้าหนี้รายเดิมครับ จะมาฟ้องร้องคดีเรื่องเดียวกันอีกบ่ได้ จะเป็นการฟ้องซ้อน คือเรื่องเดียวกันครับ เรื่องเดียวกันก็หมายความว่ามีข้ออ้างที่อาศัยหลักแห่งข้อหาเดียวกันในอันนี้ภาษากฎหมายเนาะ ก็คือเรื่องเดียวกันมาฟ้องร้องอีกบ่ได้ เพราะว่าอันเรื่องก่อนศาลกับเพิ่นก็จะพิจารณาอยู่ เอ๊ะ ผู้ใดเป็นฟ้องร้อง ผู้ใดเป็นคนฟ้อง มีคำให้การว่าจั่งใด ก็เกิดประเด็นว่า จำเลยเจ้ายืมเขาไปอีหลีบ่ เจ้ายืมไปเจ้าบ่ได้ใช้เขาอีหลีบ่นะครับ มาตัวอย่างนี้ฎีกานี่เนาะ เจ้าหนี้เพิ่นยื่นฟ้องเข้าไป โดยมีหลักฐานการกู้ยืมเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมีการประเด็นจากคำฟ้องของอันเจ้าหนี้นะ บัดนี้ศาลเพิ่นก็สิถ้าว่า เอ๊ะ จำเลยมายื่นคำให้การบ่ ถ้าจำเลยยื่นคำให้การเข้ามาปุ๊บนะครับ ว่าข้อยใช้แล้ว ก็จะมีประเด็นว่า เอ้า ใช้หนี้กันอีหลีบ่นะครับ ศาลก็จะพิพากษาแค่ว่ามีการใช้หนี้กันอีหลีบ่นะ ประเด็นแห่งคำพิพากษาก็จะอยู่ส่ำนี้ ศาลเพิ่นก็จะไปพิพากษาประเด็นอื่นบ่ได้นะครับ และนี้มาในส่วนของประมวลกฎหมายคดีความแพ่งก็อย่างที่ว่ากันครับ กรณีสัญญาเงินกู้ การกู้ยืมเงินกันนะครับ มันมีกฎหมายมาตรา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 วรรค 2 เพิ่นบอกว่าต้องมีเอกสารหลักฐานมาแสดงในการใช้ มีการใช้หนี้กันจริงบ่ เพราะฉะนั้นแล้วโดยหลักกฎหมายแล้วนี่บ่สามารถที่จะนำพยานบุคคลมาสืบหักล้างได้นะครับ แต่นะครับ แต่เขาขอยกเว้นว่ามันเป็นกรณีที่เป็นคดีผู้บริโภค ก็มีข้อยกเว้นตามพระราชบัญญัติคดีผู้บริโภคมาตรา ปี พ.ศ. 2551 อย่างที่เว้าสู่ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการในการพิจารณาคดีในคดีแพ่งนะครับ ที่เว้าฎีกาให้เว้าสู่ฟังก่อน เพราะว่าอยากให้เห็นภาพนะ ให้เห็นภาพว่า อ๋อ กระบวนการในคดีแพ่งมันเป็นจั่งซี้นะครับ ก็เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่มาเว้าสู่ฟังก็ อ๋อ เห็นแล้วก็ชื่นใจว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยผู้พิพากษาเพิ่นก็พยายามที่จะแสวงหาความจริงแล้วก็อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าศาลเพิ่นก็พิพากษาบ่เกินคำขอตามสิทธิและหน้าที่ ศาลเพิ่นเป็นกลาง เพราะฉะนั้นแล้วเฮาทุกคนก็ต้องมาเรียนรู้ มารู้ข้อกฎหมาย เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ของเจ้าของนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ สุดท้ายนะครับ อ้าว มันหยังมาเก๊ก <laughs> เดี๋ยวๆ ว่าแม่นเจ้าของรอ เดี๋ยว เก๊ก สุดท้ายฝากไว้พุทธวจนะนะครับ เอา อันนี้คือสอนของเนาะ เอาสร้างมันเถอะ <laughs> อันนี้ก็ไปก๊อปของเพิ่นมาครับ คุณนพมาศนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รัตนะทั้ง รัตนะที่ 5 นะครับ เพิ่นก็ ราหุล เธอจงอบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เมื่อเธออบรมจิตให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ผัสสะทั้งหลายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ้มรุมจิตตั้งอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพุทธวจนะที่พระพุทธองค์เพิ่นก็ปรารภกับราหุล พระราหุลนะครับ ซึ่งหลายคนคงเข้าใจว่าเป็นผู้ใดเนาะ นะครับ ก็เป็นลักษณะหนึ่งของพุทธวจนะ คือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือเพิ่นก็จะเว้าบอกสอนกับผู้ใดนะครับ แล้วก็แต่ละคนท่านเหล่านั้นก็จะจำคำสอนของตถาคต แล้วก็มาเขียนไว้ในพระไตรปิฎกเนาะ ก็เป็นลักษณะว่าผัสสะคือสิ่งทั้งหลายที่มากระทบจิตใจคนเฮาครับ หูมันได้ยินเสียงคำเว้า คำด่า คำนินทา ถ้าเกิดใจเฮามันบ่หนักแน่น มันไปลอยไปตามเสียง เกิดความเครียด ใจมันบ่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ มันไปท่าเครียด ไปท่าจะท่าเว้าใส่เขา เขามึงมาด่ากูบ่ กูสิหาทางเว้าด่ามึงคืน ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ เกิดความเร่าร้อนในจิตใจเจ้าของครับ เกิดโทษกับผู้ใด เกิดโทษกับเจ้าของครับ แทนที่ว่าเจ้าของจะเอาจิตใจดีๆ ไปเฮ็ดงานอย่างอื่น กลับกลายเป็นว่าใจเครียดอยู่กับคำเว้าของคนอื่น หรือเขาเจ้าติเฮาว่าเฮาจั่งเฮ็ดจั่งซั้นบ่ดีจั่งซี้ จั่งซั้นจั่งซี้ อันวรวุฒิเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าก็เว้าบ่รู้เรื่องจั่งซั้นจั่งซี้ อ้าวล่ะครับ คิดไปนำคำเว้าเขา บัดนี้ ใจเฮาก็เป็นทุกข์ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ดี เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดเฮา จิตใจเฮาหนักแน่น อ้าว ไผเว้าก็ซ่าง หูได้ยินเสียงคำเว้าสรรเสริญนินทา อ๋อ แค่เสียงเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไป แล้วก็ผ่านไป ถ้าเกิดใจเฮาบ่ไปยึดคิดตาม เฮาก็เฮ็ดงานได้ดีของเฮา เฮาก็เฮ็ดงานของเฮาไปเสยตุ้ย ไผเว้าก็ซ่างหัวนะครับ คนจะดีหรือบ่ดี บ่ได้อยู่ที่คำคนเนาะ อยู่ที่การกระทำของเจ้าของนะครับ อันนี้ก็ฝากไปเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีเรื่องหยังที่จะเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ต้องไปเบิ่งก่อนว่าจะเอาเรื่องใดมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเว้าไปก่อน อันบ่ได้เว้าหยังคือจั่งเรื่องไอ้ปลอมเอกสารนะครับ ว่าจะได้เว้าต่อเนื่องกัน โอ้ ก็ต้องผ่านมาแทรกมาตั้งหลายคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ต้องขออภัยเว้าโดนไปหน่อยครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ